ใช้ เก็บเอาหน่อยไหม เอาเอาเก็บเอามาใส่ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีนะไหมลูก
บายดีพี่น้องค่ะบายดีป่าลุง
สบายดีอ่ะปะลุงสบายดีสุขหมองทุกบอนพี่เด้พี่ลูก หลังจากที่แล้วให้แล้วหน้ากะพาน้องเบิ้ลเข้าป่าหาเห็ดแล้วบัดนี้พี่น้อง มาเอาไว้ นี่ดอกหนึ่ง นี่ เก็บเก็บ
เอ้ยเจ้าคิ้วอะไร
จิ๋ว เข้าป่าหาเห็ดพี่น้อง
แม่เอาไว้บ่แม่
ใส่คุ
ไอ้ดอกแม่
เอามาเอาคุมา เห็ดน่ะแหละนะอ่อนออกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ไง งามเลยพี่น้องเอ้ย มื่อนี้ก็มากับน้องเบิ้ลแล้วก็มากับสาวาพี่น้อง น้องกันบ่ได้มานำเป็นไปดำนารับจ้าง เอาหานะไหมแถวได้เคยเอา รอลุ้นรอชมน้องกันนะพี่น้อง ท่านแม่ว่า
ฮะ
<laughs> ก็ให้ได้ช่องช้ำดอก
ถ้าได้ใช้คำดัก
นี่นี่
ยังบอกถูก
เก็บเอาหน่อยไหม
ที่โต อุ้ย ตาแดะ เฮ็ดหน้าแดะบ่แม่
เออเห็นน่ะแหละ
ไปเฮ็ดหน้าแดะบ่ โอ้ย
มันคือจนเถาเลย
เห็นอยู่
เห็นช่องดอก อืม เห็นอยู่ โอ้ยนี่หน่อยๆก็มี แต่เก่าแถวนี้ก็ออก เห็นบ่ หาหาหา แต่หอยเขาเจ้าหาก่อนบ่ละบ่ อืม บ่ได้เฮ็ดได้ฮ้อนพากันแต่พายน้ำมากิน
แม่เขาบอกจะเพชรคนเดียวบ่
หืม
แม่บอกจะเพชรคนเดียวอ่ะ
เก็บเห็ดสี่ดอก
ฮะ
เห็ดสี่ดอก
ใครอยากบ่ล่ะ
หาเบิ่งดู <laughs> แดดก็พอดีส่องเข้ามาวะเอาขุมาให้แม่นะแม่เฮ็ดก็ซะมาเหี่ยว เห็นเถื่อละดอกสองดอก
ผมไม่รวม
หลุดออก ขุมาดูลูก ละ ขุมาให้แม่ดู
อยากเห็นด้วย
อืม
โอ้ยบ้ามาขอหน้าบุจัก
ใส่ผูขุอยู่ผูเอามา
เอ๊ะ
มา
เอามันมันดำห่อทับจัก ครับ
เปิดเบิ้ง
เด้
เห็นบ่
มันดำห่อนะมันดำห่อหน้านี่
เออฮันเดดอกหนึ่งฮันเดในหมองมือนะ เฮ้
มือแบบ
นี่
นี่
ยับเข้าไปอีกเดิน เก็บเอาเก็บเอา
ต่อไปแล้วก็ไปอีก
นี่เด้นี่ นี่ ทำไมว่าด้วยว่าเห็นอยู่บ่เนี่ยเห็นแม่เห็นทักเลยดอก
โอ้ยจะไปว่าบอก
<laughs> แม่ขี้อ่ะเฮ้ย
มาแล้ว
เห็นอยู่บ่ไอ้ว่ามา
เห็นอยู่เลยว่า
เอามามา หาเขี้ยเบิ่ง น่ะนี่หลายังอยู่นี่
เออไม่ด้วย
นี่
อ้าว
มา ได้หลายเติบเลยพี่น้อง ใส่ เก็บเอามา
มันตัวช่วยงานแบบไก่
ดอกสวยๆงามๆ ไป ไปเลาะไป
เราไปก่อนดิ
เลาะป่าเลาะดง ก็จะหาเบิดเลยแถวนี้มีแต่ห้อยเขี่ย
ไก่ในเขาเจ้าไก่ในเขาเจ้าจงไว้บ่แม่
อืม
เขาเขาเจ้าบ่เห็นบ่
อืม
เขาเขาเจ้าไก่ใน ไก่ใน
หมองละดอกมันบ่เป็นหมู่เนาะ มามา
เอาไหน
โอ้ย
เอา
เอามาทอน
อุ้มมาลูก อุ้มมาลูก
สองดอกงามๆพี่น้อง เดี๋ยวดอกงามๆนะพี่น้องไอ้นี่ คอหักสะ เดี๋ยวแนมเห็นทางพี่น้อง เสียแล้ววะ เห็นดอกแบบ งามๆเลยพี่น้อง เพิ่นอยากเถานำเลย เออ หาเห็ดเถอะ จนเหี่ยวเลยนะ เออ หาเห็ดเถอะ หาเห็ด อืม จะดอกงามๆพอดีแกงเลยสิ งามๆไปเนาะ
ไปก็ งามน่ารัก น่ารัก จริงฟังได้ไหม แม่พ่อเราแม่พ่อญี่ปุ่นได้ไหม
อืม
ฮะ
เออ
ที่หาอีก แม่ปิ้งปิ้งปิ้งแกก็
งามแห้งพี่น้อง
ปิ้ง แม่แม่แม่ปนก็ปิ้งแล้วแม่
อืม มึงเอ้ยว่าเอิ้นคันแน่
ฮะ
งามแห้ง เห็นอยู่
ว่าแล้ว
บักหลาเห็นอยู่ เอิ้นว่านะแม่
บ่ให้ก็
เห็ดก่อพี่น้อง
สีแดงบ่ให้ก่อนนะ
เออ
เป็นไม่เจอบุญ
เห็ดขา มันเต็นดอกน้อยๆ
แม่ฉันก็จะป้นป่น เขาไม่กี่หรอก
แต่ว่านะฮะเห็ดบ่พอแกง สิต้มป่น <laughs>
ต้มป่น
มันเป็นอะไรมันคือคือคือต้มป่น
ไอ้ว่าไอ้ว่า ไอ้ว่าไอ้บอดต้มป่นกินคนเดียวบอก
งามงามเนี่ย เห็ดขา
เออแม่มันเห็ดขาเขาไม่มีจะมางานไหม เพราะอะไรก็ไม่กินมันไง
ผู้ห้ามผู้ห้ามผู้
เออไอ้ว่าต้มกินคนเดียวอ่ะ
ก็กินก็ไปถูกคนเออเขาได้อยากกิน
ไอ้คนได้เอาอะไร
ผู้ใดบ่อยากให้ว่าแล้วก็บ่กิน
เก็บกองแม่
มันน่ามองใส่
นี่เด้นี่
นะให้เก็บเลย ให้หนูไปเก็บด้วยหรอ
โอ้ยบ่ได้เก็บแท้ๆต้องบ่เห็นเฮ้ยก็บ่ได้เก็บแล้วเนาะ
เจ้าเนี่ย
แม่เห็นนี่แม่ก็ได้เก็บอยู่
มากาดิ
อ๋อติ๊ เห็ดอะไรก็ไม่รู้บานผู้พึ่งวึ่งอยู่
เฮ็ดผู้เบื่อบ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ลุยเลยเบิ้ลเห็ด
ลุยเลยเห็ดอะไรเห็ดเห็ดพี่ได้เห็ดเห็ดยังบูแต่เขาบ่เอาดอก เดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งซื่อๆเห็ดแบบนี้ก็สิเห็ดพี่เบื่อหรือเห็ดคนเบื่อแหละ
เห็ดผีเบื่อ
ป้าติ
คนบ่เบื่อกินลงไป
ผู้ ดอกพึ่งวึ่งพึ่งวิ่งนี่จะดอกว่าไง
แค่ตังบ่แบบ
<laughs> ไอ้ว่าไอ้ว่าบ่พอแกงนะ ป้าดยาวนี่แต่ดอกใหญ่ๆไหม อย่าไปบายลูกอย่าไปบาย
เรื่อง
เดี๋ยวไปลูบสิหนาแสบอีกเมื่อกี้นี่น้องเบิ้ลบายเฮ็ดขา ไปบายหนาพี่น้องเอ้ย แสบผู้ผู้มีแต่ดอกบุ้งใหญ่ นะบ่เอาดอกมาถ่ายเบิ่งเฉยๆ เฮ็ดเฮาก็พอกินเลยแหละพี่น้องเอ้ยพอป่นพอแกง ที่พาน้องเบิ้ลกลับเลยเนาะบัดนี้ คลิปนี้เราก็จะได้จบสำนี้นะพี่น้องติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางสละมันนาเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ สบายดีเบิ้ล
สบายดีพี่น้องสบายดีป่าลุง
บ๊ายบาย